แอลมอนด์เม็ดเมล็ดแอลมอนด์อบเกลือแบบเต็มเม็ด พร้อมรับประทานใช้แอลมอนด์เกรดพรีเมียมเม็ดใหญ่คุณภาพดี เคี้ยวเพลินกรุบกรอบหอมอร่อย ขนาด ห้าร้อย กรัม ราคาห่อละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อ สาม ห่อในราคาเพียง หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
เปิดเบื้องลึกแรมโบ้ชนเครือข่ายทักษิณโยงใยมังกรฟ้ากำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนั่นก็คือปฏิบัติการทลายเครือข่ายมังกรฟ้าลอตเตอรี่ที่นำโดยนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานและพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรโดยมังกรฟ้าลอตเตอรี่เป็นบริษัทที่แทรกแซงกลไกราคาลอตเตอรี่ในตลาดทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคาที่สูงขึ้นและคนบางกลุ่มก็ได้กอบโกยแต่ที่หลายๆคนต่างฮือฮาเห็นทีจะเป็นเพราะเจ้าของบริษัทแห่งนี้เป็นสตาร์ทอัพชื่อดังคือแทมหรือนายพัชระเมธศรียาพรอายุเพียงแค่สามสิบปีซึ่งเมื่อเหยี่ยวข่าววงในได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการทำงานต่างๆนายพัชระที่เริ่มต้นทำงานเป็นลูกจ้างที่ บี อี ซี Tero Radio ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อมาก็ลาออกมาเป็นเซลล์ขายวัสดุก่อสร้างเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสและเปิดบริษัทจัดคอนเสิร์ตเล็กๆซึ่งปัจจุบันปิดตัวไปแล้วต่อมาในช่วงปี หกสิบ ก็ออกมารับจ้างทำการตลาดออนไลน์จนกระทั่งในปี หกสิบสี่ ถึงปัจจุบันเป็นผู้บริหารแพลตฟอร์มมังกรฟ้าระยะเวลาเพียงแค่หกปีในการทำงานของนายพัชระซึ่งเป็นลูกจ้างมาโดยตลอดอยู่ๆก็มาได้เป็นเจ้าของบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาททุกอย่างมันดูผิดปกติและเริ่มมีกลิ่นแปลกๆเหยี่ยวข่าววงในจึงได้ต่อสายตรงสอบถามไปถึงแหล่งข่าวในระดับสูงเพราะดูแล้วเรื่องนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนและข้อมูลในเชิงลับที่เหยี่ยวข่าววงในได้รับมานั้นเรียกได้ว่าไม่ผิดคาดนายพัชระเป็นเพียงแค่นอมินีเป็นแค่เบี้ยตัวเล็กๆของลูกชายเจ้าพ่อบ่อนชื่อดังซึ่งในยุทธจักรต่างเรียกกันว่าตีส่วนผู้เป็นพ่อบอกได้คำเดียวว่าโด่งดังมากๆและอิทธิพลสูงเป็นเจ้าของบ่อนใหญ่ระดับ วี วี ไอ พี อยู่ที่กัมพูชามีความสัมพันธ์อย่างล้ำลึกกับนายอริสมันพงษ์เรืองรองอีกทั้งนายทักษิณชินวัตรยังเดินทางไปหาพบปะอยู่บ่อยครั้งในสมัยก่อนและที่สำคัญมังกรฟ้าลอตเตอรี่ยังมีความเกี่ยวพันกับนักการเมืองชื่อดังทุกคนในวงการหวยใต้ดินบนดินต่างรู้จักกันในชื่อเสือแฝงซึ่งทั้งหมดนี้นั้นชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวเนื่องกับทักษิณและพรรคการเมืองพรรคหนึ่งการผุดหวยบนดินที่โด่งดังเป็นหนึ่งในลู่ทางที่สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลเงินรายได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อ้างว่านำกลับคืนสู่สังคมถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เงินจำนวนมากมายไหลเข้ากระเป๋านักการเมืองและผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อย่างง่ายดายจึงเกิดการสร้างรากฐานและขบวนการหลากหลายเป็นเครือข่ายเพื่อเข้าไปขับเคลื่อนหากกินในแวดวงลอตเตอรี่ที่มีช่องโหว่มากมาย การบุกทลายมังกรฟ้าเป็นเพียงแค่ปฐมบทเท่านั้นเพราะแหล่งข่าวในระดับสูงได้บอกใบ้มาว่ายังมีตัวละครดังๆที่พูดชื่อออกไปคงร้องอ๋อกันทุกคนแฝงตัวคอยรับผลประโยชน์อยู่อีกเพียบที่สำคัญเสกสกลกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์มีข้อมูลลับของขบวนการอยู่ในมือแล้วการทลายมังกรฟ้าซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าท้าทายอำนาจผู้มีอิทธิพลเหล่านี้เพราะนี่คือการส่งเสียงไปถึงเหล่ากลุ่มผู้มากบารมีสะเทือนตั้งแต่นักการเมืองไปจนถึงกลุ่มเจ้าพ่อในระดับหัวแถวก็ต้องดูว่านายเสกสกลที่ในวันนี้เหมือนเป็นขุนศึกคู่กายพลเอกประยุทธ์เพราะพลเอกประยุทธ์พยายามแก้ปัญหาเหล่านี้รวมถึงพยายามทำลายเครือข่ายมาตั้งแต่ในยุคคอสช.แต่ก็ยังไม่สำเร็จจะมาสำเร็จในสมัยนายเสกสกลหรือไม่หากถ้าทำได้สำเร็จชื่อของนายเสกสกลจะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่นายเสกสกลจะต้องคิดและทำต่อไปก็คือการกระจายลอตเตอรี่ให้ถึงมือผู้บริโภคอย่าให้เกิดวงจรอุบาทซ้ำซากกำจัดเหลือบพวกนี้และไม่สร้างเหลือบตัวใหม่ขึ้นมาเหยี่ยวข่าววงในรายงาน